หลังจากนี้ผมว่ามี something แน่ๆ มี
Right behind you.
จริงเปล่า We need to escape now ไม่ต้องรีบก็ได้ เกมแม่งก็กระตุก อะไรวะเนี่ย shutdown เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันหน้าปกคอมตูนี่ว่า เกมแม่งเล่นผมแล้ว ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจาก shutdown shutdown ไม่อยากให้มองเห็นเลยหน้าจอเดสก์ท็อปถึงแม้ว่าจะเบลอก็เถอะ แก่วัดปีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า giggle Land กันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากในครั้งก่อนเนี่ยที่เราก็ได้เจอความหลอนมากมายแบบเต็มสูตรทั้ง jump scare ที่โคตรจะเยอะคือแบบเล่นเอาหัวใจจะวายอยู่แล้ว จนตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึงทางเดินในสวนของเทอร์รี่
ผมพูดถูกใช่ไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมพูดใน part ก่อนนะแต่ว่าเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแม่พูดตัดบทอย่างนี้แหละไป ยังไงนี้ play together friend who play together stay together เพื่อนที่อยู่ด้วยกันและก็เล่นด้วย กัน
How the heck are we supposed to get up there?
นั่นสินะเขาจะบอกว่าเราจะไปข้างบนนั้นยังไง ใช่ ผมก็อยากรู้มันไปไม่ได้ไง ไม่มีทางอื่นให้ไปนอกจากลงไปข้างล่างแม่มอ่ะโอ้ย ตัวละครหลักเราค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่มันก็ไม่ได้น่าจะเจ็บอะไรขนาดนั้นผมว่าเจ็บอยู่นะเป็นหินขนาดเนี้ย แล้วปัญหาคือเราไปไหนอะตรงนี้มีท่อ ต้องคานท่อไปเหรอ
Unauthorized entry detected. Please evacuate immediately.
มันให้เราเข้าท่อโดยเร็วเหรออ่ะเข้าไปก็ได้ อุ้ยใจเย็น เหมือนตอนนี้ไอ้สองตัวละครนั่นที่พูดเหมือนจะพยายามช่วยเราอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันช่วยเราหรือมันอะไรกันเนี่ย
<laughs> You really can't turn back now.
เอ้าทำไมจะกลับไปไม่ได้ What do you mean แก stop smiling หยุดยิ้มไม่ได้เพราะมันไม่ได้ช่วยเรา มันจะพาเราไปเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือบางทีเราอาจจะถลำลึกเชื่อฟังมันจนสุดท้ายเราก็โดนมันเล่นงาน โดนจับไปกิน ตกไหม ไม่ตก ไม่น่าใช่นะทางเนี้ยผิดทางแล้วต้องไปทางนู้น นี่ต้องมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วยาวไป ถอยหลัง What เสียงตัวอะไร เสียงตัวอะไร อย่าทำให้หลอนสิ ยิ่งหายใจไม่ค่อยดีอยู่ ไม่ใช่หายใจใจหายใจไม่ค่อยดี แต่ตรงนี้มันคือที่ใดกัน เหมือนที่เดิมแต่ไม่ใช่ ที่ไหนกันนี้ มีลงมีเลมีขนมมันใส่ผิวของฉันมันใส่ผิวของฉันมันใส่ผิวของฉัน คืออะไรใส่ผิวของฉันหมายถึงว่ามันลอกแก อะไรอะมองไม่เห็นด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี้ย เหมือนมันจะเป็นตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ลอกอุ้ย พี่จะปิดทำไมเนี่ยแม่งไม่ให้กลับของแท้จริงแล้ว คือหมายความว่ายังไงอะหมายความว่ามีตัวละครถูกลอกผิวไปอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าเราอาจจะเจอตัวละครอุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยทำไมมันมืดจังวะเนี่ย welcome ไม่ค่อยน่า welcome เท่าไหร่ แม่มืดมืด home home บ้านหนูหนูไม่ได้มาบ้านหนูจะมาหาพ่อ พ่อหนูอยู่ไหนโอ้ย Holy Jesus Christ หมายความว่าอย่างไร หนูมาตามหาพ่อหนูไม่ได้กลับบ้าน
Don't be afraid. I'm always watching you.
คือผมอยากรู้ว่าไอ้ที่มันพูดกันสองตัวเนี้ยคือมันจะช่วยเลย อะอะไรกระตุกกระตุก ฮะคืออะไรอะมันแคปหน้าจอเหรอฮะเฮ้ย เดี๋ยว โอเคมันคือเมื่อกี้ผมได้ไปดูรูปแล้วคือมันเป็นรูปถ่ายที่มันถ่ายตัวเราเว้ยถ่ายจากมุมตรงนู้นนะประตูเขียวอะนั่นเหมือนตัวละครหลักของเราจะเป็นเด็กอย่างที่ผมบอกไปเลยอะนะว่าเธอมาตามหาพ่อเป็นเด็กผู้หญิงซะด้วยเปิดประตู keep out คืออะไรห้ามออกหรือห้ามเข้า
This place looks pretty boring.
นี้มีไม้ ไม้ทำอะไรได้ อ๋อไปวางต่อทางไงเอ๊ะตรงนี้มีเอกสารแต่เอาไปวางต่อทางก่อนก็ได้เอกสารค่อยมาอ่านแปะ ไหนตรงนี้เอกสารอ่านหน่อย เดี๋ยวผมจะแปะซับไว้ให้แต่ถ้าแปะคร่าวๆก็คือเหมือนจะเป็นการพูดเกี่ยวกับตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าเทลิ ด้วยเหมือนเทลิเนี่ยจะได้รับบทบาทอะไรบางอย่างแต่เหมือนตัวเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ค่อยชอบบทบาทนั้นเลยปรับเปลี่ยนบทเองเว้ยซึ่งก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งซึ่งไม่รู้เป็นอะไรอาจจะเป็นผู้กำกับบทแหละมั้งคือผู้กำกับบทเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เทลิเปลี่ยนบทเองเพราะว่าทำให้แบบมันดูน่ากลัวขึ้นและเด็กมันก็ไม่ชอบไงและแม่งก็คุยเรื่องนี้กันมาหลายทีแล้วจนเทลิบอกว่าที่ผมเปลี่ยนบทเนี่ยไม่ใช่เพื่อทำให้คุณลำบากใจขึ้นแต่ผมก็จะช่วยคุณตั้งหากซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันช่วยยังไงกันแน่แล้วก็มีเขียนทิ้งท้ายไว้ว่าเขาพยายามจะทำอะไรกันแน่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<sighs> I hope you don't grow up to become a boring adult with a boring office job.
ไม่มีอะไรและเราคงได้แค่ไปต่อข้างหน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนตอนนี้เราเข้ามาในส่วนลึกของโรงงานไม่ใช่โรงงานดิอุ้ย เหมือนเราเข้ามาในส่วนลึกของสวนสนุกแห่งนี้ต่างหาก เอกสารอีกแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแปะซับไปให้อีกเช่นเคยถ้าใครอยากอ่านแบบเต็มแต่ถ้าเกิดแปลโดยสรุปเลยเนี่ยก็คือว่าไอเทลิเนี่ยมาเล่านิทานให้เราฟังซึ่งผมไม่รู้ว่าไอคนที่เขียนจดหมายเนี่ยมันคือใครเว้ยแต่เป็นนิทานที่เกี่ยวกับที่มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอะที่เป็นหมู่บ้านที่เกี่ยวกับการทำเกษตร farmer นี่แหละเครื่องปกติแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะเลี้ยงหมูขุนให้มันอ้วนๆแล้วก็เอาไปกินใช่ไหมเหมือนแบบตามโลกความเป็นจริงนั่นแหละแต่ปัญหาก็คือหมู่บ้านเนี่ยแม่งเล็กเว้ยและพื้นที่แบบพวกยงพวกหญ้าแม่งก็แห้งตายกันหมดจึงทำให้หมูแม่งตัวผอมซีดแล้วก็แบบเลี้ยงๆปุ๊บก็ตายยังไม่ทันได้แบบขุนให้ตัวใหญ่ๆแล้วเอามาทำเป็นอาหารให้กับคนทั้งหมู่บ้านเลยไงก็เลยทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนอาหารเกิดขึ้นแล้วก็มีชาวนาคนหนึ่งที่ได้คิดวิธีบางอย่างเว้ยนั่นก็คือให้หัวหน้าผู้นำอะฆ่ามันทิ้งเว้ยเพื่อเอามันอะไปเป็นอาหารให้กับคนในหมู่บ้านแล้วก็เอาเลือดของมันอะไปโรยใส่แปลงผักเว้ยซึ่งพอทำอย่างนั้นเสร็จเนี่ยพวกแปลงผักมันก็เจริญงอกงามทุกคนก็กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็จบบริบูรณ์แบบหลอนๆตามนั้นเป็นนิทานที่ดูหลอนๆดีนะคือแบบฆ่าชาวนาเพื่อให้ไปเป็นอาหารคือแบบเหมือนเขาไม่ได้
Where are you?
อ๋อ หมายความว่ายังไงนายบอกว่านายเห็นฉันตลอดไม่ใช่เหรอจะบอกว่า where are you ทำไม ก็เป็นนิทานที่ชวนหลอนมากเลยนะเมื่อกี้นี้ถึงแม้ใจความสำคัญของมันเนี่ยจะเป็นการพูดถึงการเสียสละก็เถอะแต่สิ่งที่มันสื่อสารออกมามันน่ากลัวไปหน่อยนะคือแบบเสียสละตนเองโดยการให้คนอื่นมาฆ่าตัวเองมันก็เลยแบบดูหลอนๆเนี่ย ใครแม่งเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้วะเนี่ยแม่งโคตรจิตแล้วนะ สับสวิตช์กันดีกว่า สับทำไมไม่รู้ ฮะ มีเวลาด้วย ยังไง คือต้องรีบสับแล้วก็รีบไป something อะไรประมาณนี้หรือเปล่าสับกันแล้วปุ๊บจื้อ จึ๊บ วะ คืออะไรสับทำไม แล้วผมย่อไปต่อไม่ได้ผมงงอ่ะตรงนี้มันมีสายไฟไปอีกตรงนี้ย่อได้โอ้โห ตรงนี้ย่อได้ ต้องตามสายไฟไปไหมตรงนี้มีจดหมายอีกแล้วไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยอ่านแล้วกันตอนนี้จดหมายแม่งเริ่มเยอะแล้วนะเอาจริงๆอ่านก่อนก็ได้ ก็ยาวซะด้วยเหนื่อยแปลเหลือเกิน ใครอยากอ่านเต็มๆเดี๋ยวก็จะแปะซับไว้ให้อีกเช่นเคยแต่โดยสรุปก็จะประมาณว่าไอเทลิอีกแล้วนะฮะไอเทลินี่เหมือนจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักเลยก็ว่าได้ที่เหมือนจะเป็นคนบงการหรือเปล่าเพราะเท่าที่ดูจดหมาย 2-3 อันก่อนแม่งก็ดูแบบเป็นตัวละครที่ดูแบบเสียหายๆอยู่แล้วนะเหมือนไอเทลิเนี่ยกำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับการทำแบบพวกสวนเบื้องต้นอยู่ซึ่งเราก็ตามไอเทลิไปแล้วเราก็ไปเจอกับกล่องแปลกๆแถวห้องใต้ดินเหมือนจะเป็นของไอเทลิมั้งไอเทลิก็เห็นเรามองกล่องนั้นแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยให้ดูทีหลังแล้วกันนะแต่ตอนนี้ฉันต้องการความเป็นส่วนตัวนะเอาไว้มาดูกล่องไอ้นี่ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูซึ่งมันก็เลยให้เราไปเขียนสคริปต์ต่อนั่นแหละแต่ในระหว่างที่เรากำลังจะไปเนี่ยเราก็เห็นไอ้เทลิมันไปมองเด็กคนหนึ่งเว้ยซึ่งเด็กคนนั้นอ่ะมันก็มีชื่อว่าไอแซคเป็นเด็กที่ดูร่าเริงซึ่งไอเทลินี่มันก็ยิ้มแปลกๆด้วยมันจะทำอะไรกันแน่นะ จับเด็กไปทำเป็นตุ๊กตา mascot หรือเปล่าวะเนี่ยทรงไอตัวเนี้ยเพราะมันทรงเหมือนตัวร้ายหลักมากเลยอะเพราะว่าการกระทำของมันในแต่ละจดหมายที่เราอ่านเนี่ยคือไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องดีเลย มีแต่เรื่องชวนน่าสงสัยชวนฉงนทั้งนั้นน่ะ อยากรู้จริงๆว่ามันทำไปทำไม อันนี้มีรีเวอร์อีกแล้ว สับไปทำไม มันมีเวลาด้วยอ่ะ อันนี้เวลานานนะ เป็นไปได้ว่าเราจะอาจจะต้องสับรีเวอร์ให้หมดเว้ย แต่ไออันนั้นอ่ะไออันแรกที่เราเห็นนะอันนั้นอ่ะจะมีเวลาสับน้อยสุด คือสับแป๊บเดียวปุ๊บมันก็จะอันนั้นแล้ว เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามีอีกไหม มืดจังวะ อุ้ย ไอ้นี่มาถ่ายรูปเราอีกแล้ว เอาเป็นว่าเราสับก่อนแล้วกัน โอ้โห อยู่นานมากเลยด้วย อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปสับก่อนก็ได้ มาตรงนี้ ลุกแล้วสับ จึ๊บ โอเค แสดงว่าไม่ใช่แค่2อัน นั่นหมายความว่ามีอันอื่นอีกนั่นอันข้างหน้านั่นแหละ ได้แค่ไปต่อกันข้างหน้าที่ไม่มีอะไร และเกมแม่งก็มืดมืด ไฟฉายสักอันก็ไม่มีให้ ขอไฟฉายสักอันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป อุ๊ย สวัสดีครับ พี่ชายจะลุกขึ้นมาหรือเปล่า เสียวนะเนี่ย สับรีเวอร์3อัน โอเค ต้องสับรีเวอร์3อันให้ทัน แสดงว่ามีแค่3อันเท่านั้น ไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วด้วย อย่า ขอแค่อย่างเดียวคือ อย่าลุกขึ้นมา อย่านะ ฮึบ อย่า ไม่ลุก โอเค ไม่ลุกเราก็ต้องรีบอยู่ดี เพราะว่าเวลามันมีจำกัดนะ รีบไป รีบไป เกมนี้วิ่งไม่ได้นะ อ่ะ จึ๊บ ชึบ อ่ะ ย่อ ปึ๊บ ลุกขึ้น โอ๊ย โอ๊ย ปึ๊บ ย่อไป ย่อไป จึ๊บ จึ๊บ ย่อ ย่อยาวๆ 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 น่าทันนะ นี่ผมก็คิดว่ารีบที่สุดที่จะทำได้ละ ปึ๊บ จึ๊บ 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 อึ๊บ อื้อ เรียบร้อย อุ้ย กระตุก กระตุก โหลดฉาก ซัมติง เราทำได้แล้ว แล้วไงต่อ กลับไปตรงนั้นเหรอ มาแล้วจ้า กระตุก กระตุก กระตุกเหลือเกิน อุ้ย ไฟเขียว ไฟเขียว แต่ผมอยากเช็คยังอยู่หรือเปล่าพี่ชายอาจารย์เอ นั่นไง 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 เป็นอย่างที่ผมคาดไว้มันหายไปแล้ว กดปุ่มเลย ไม่มีเอกสารอะไรแล้ว ผมไม่น่าพลาดอะไรหรอกมั้ง ว่ามันลิฟต์ขึ้นไปตรงนี้ แค่ตรงนี้เองเหรอ
Oh, I think we're getting closer. Oh, we're almost there.
ใช่เหรอ ใกล้แล้วเหรอ ไหน ใกล้จริงหรือเปล่า แต่เกมมันแหลกมาก ออปติไมซ์มาไม่ค่อยดีนะพี่ชาย กระดาษเลยนี้ แต่ซับไปแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเทลิมันจะทำบางสิ่งบางอย่างกับเด็กเว้ย ซึ่งตัวเราที่เขียนจดหมายอันเนี้ยก็พยายามจะพาเด็กๆอะหนีเว้ย และตอนเนี้ยเราต้องหาไอแซคก่อน เพราะเราพาไอแซคหนีไป เพราะว่าตอนนั้นจากจดหมายอันก่อนจำได้ไหม ที่เหมือนไอเทลิมันจะจ้องไอแซคเป็นพิเศษเลย น่ากลัวจริงๆ อยากรู้ว่าไอเทลิมันทำอะไร จับเด็กยัดหุ่นแน่ๆ ดูทรงแล้ว เปิดประตู ไปยาวไป หลังจากนี้ผมว่ามี something แน่ๆไม่
Right behind you.
จริงเปล่าปิดประตูโชว์เลย ไอ้นี่มันก็จ้องจะเล่นเราอยู่เหลือเกิน ชอบถ่ายเราเป็น stalker หรือไง We need to escape now ไม่ต้องรีบก็ได้ เกมแม่งก็กระตุก อะไรวะเนี่ยเธอ shutdown เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันหน้าปกคอมตูนี่ว่า โอ้โห แล้วแม่งเต็มหมดเลยหน้าปกทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างของผม ส่วนตัวทั้งนั้น เกมแม่งเล่นผมแล้ว ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจาก shutdown shutdown ไม่อยากให้มองเห็นเลยหน้าจอเดสก์ท็อปถึงแม้ว่าจะเบลอก็เถอะ What เฮ้ย มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมนึกว่าแม่ง shutdown คอมผมจริงๆนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยแม่งโปรแกรมที่ผมใช้อัดคลิปแม่งขึ้นมาเต็มเลย ตกใจนึกว่าเกมนี้แม่งเล่นนอกเกมผมจะ shutdown คอมผมจริงๆซะแล้ว เกมนี้แม่ง โอ้โห มียูท่อ ใช้ท่อ ยังไม่ใช้ได้ไหม ตอนนี้กลับไปได้ไหม อ๋อ เหมือนเป็นทางอันนั้น ทางเก่า ทางเก่า ประตูเปิดไม่ได้ดูทรง มันให้เรากลับไปที่ท่อตรงนั้นชัวร์ เมื่อกี้มันภาพหลอนเหรอ หรืออะไร ไม่แน่ใจ แต่เราคงต้องเข้าท่อตรงนั้นไปอุ้ย แต่เมื่อกี้หายใจวาบ แม่งใจหายวาบเลย นึกว่าคอมจะระเบิดจริงๆซะแล้ว นึกว่าจะต้องอัดเกมนี้ใหม่ เพราะเกมนี้แม่งไม่มี save ด้วย แม่งไม่มี save อะคือแบบถ้าเกิดเผลอแบบออกจากเกมนี้ก็จะต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอ้ย มาก็ เกมมันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย แม่งมีการหลอกเราว่าแม่งจะทำลายคอมเราอุ๊ยเอกสารอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นการทดลองอะไรบางอย่างเว้ยที่เหมือนจะเกี่ยวกับ เกมอะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมเหมือนเล่นเกมแล้วเห็นภาพหลอนเว้ย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรานะเว้ยผู้ทดลองชื่อว่าเอเลียตหรือถ้าเกิดผมเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยเลยหรือว่าไอแมวตัวนั้นน่ะ มีอยู่จริงเว้ย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเราอะแหละ เพราะทำไมเราถึงได้ยิน
You really can't turn back now.
เสียงอะไร อย่างนี้อาจจะ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะหลอนเว้ย ไม่ใช่หลอนหรอกอาจจะถูกทดลองโดยการเล่นเกมเนี้ย ผมคิดว่าใช่แน่เลย ตัวละครเราน่าจะหลอนอะไรบางอย่างแน่ๆ ผมคิดว่าตัวละครเราไม่น่าปกติ และบางทีเป้าหมายการตามหาพ่ออาจจะไม่ใช่เรื่องจริง บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เรามโนขึ้นมาเองจากการเล่นเกมหรือเปล่า แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีแค่เราหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนอื่น หรือบางทีอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ โอ้ย ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราอยู่ในความฝัน โลกความเป็นจริง หรือว่าที่ไหน วัด ผมคิดว่ามันเป็นการเล่นเกี่ยวกับพวกโลกความเป็นจริงกับโลกในเกม ไม่เรียกโลกความเป็นจริงดิ เรียกว่าโลกความเป็นจริงกับโลกในจินตนาการของเรา อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เหมือนว่าเราเห็นภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นไปได้ว่าไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้อาจจะเป็นของจริง หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นความฝัน หรือบางทีเราอาจจะนอนฝันอยู่ หรือบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ บอกค่อนข้างยากว่ะ มันอารมณ์ภาพหลอนน่ะ มันเลยพูดค่อนข้างยากว่ามันคืออะไร แต่ผมมั่นใจว่าอันนี้คือภาพหลอนของแท้
Wow, I wonder who lives here.
อุ้ย what เกิดอะไรขึ้น อุ้ย
Hello? Tolly?
What เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันพ่อหรือใครใครอยู่ในถุงเกิดอะไรขึ้น What the hell My God Jesus Christ เฮ้ย ไอ้บ้านี่มัน จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้พล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เย้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ คือช่วงแรกๆที่เล่นไปในช่วง part แรกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ part 2นี่คือแบบเนื้อหาจัดเต็มมาก แต่ก็เป็นว่าก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเกม Giggle Land บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ตอนแรกผมเห็นผมก็แค่คิดว่าอาจจะเป็นเกมแบบอินดี้ horror puzzle ทั่วๆไปหรือเปล่าแต่เนื้อเรื่องผมว่ามันเริ่มน่าสนใจและเกี่ยวกับตัวละครหลักของเราว่าเป็นตัวทดลองหรือว่าเป็นอะไรกันแน่เห็นภาพหลอนจากการเล่นเกม แล้วว่าพ่อของเธอมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่ากันแน่ นั่นเองแหละนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ